สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อกัดไฟครั้งนะครับ เย่ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะ แต่คิดไปคิดมา ถ้าของใหม่ออกแล้วคุณพ่อก็คงอาจจะไม่ได้ย้อนมาทำอันนี้นะ เพราะว่า เออมันค่อนข้างกาวนะ แล้วคุณพ่อไม่ค่อยถนัดในการเล่นแบบอย่างนี้นะ ก็โอเคเลยเล่นเล่นเล่น deck บุก แต่ว่าไม่ได้บุกขนาดนี้นะ อันนี้มัน aggressive เกินไปนะครับ ก็จะเป็นสาย อ่า เวอร์มิลเลียนเนาะ เดอะ บลัด นั่นเองนะครับ ก็เอ่อเพราะว่าอะไร เพราะว่านารุอ่ะในกล่องหน้าคุณพ่อลืมไปว่ามันออกทั้งแวนควิกแล้วก็ออกทั้งเดซเซนแดนไง คุณพ่อลืมไปนึกว่าออกแต่แวนควิกก็เลยเอ๊ะว่าจะรอนั้นออกแล้วค่อยทำทีเดียวนะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอ่ะทำไปเลยละกันนะครับมา น่าจะไม่มีอะไรเยอะนะ เพราะว่า deck มันมันไม่มี ถ้ามันไม่มีอะไรเลยมันเป็น combo แบบตีให้ตายแค่นั้นเองอะ อ่ะตัวเริ่มนะครับก็ ดึงมาจากแวนควิกนั่นแหละก็เลยเอาเป็นตัวเริ่มนี้เลยง่ายนะ ตัวเริ่มเป็นใครก็ได้ค่าเท่ากันนะครับ เกรดสามยืน van หลักเนาะก็จะเป็นเจ้านี่เนาะ อ่ะ dragonic kaiser vermillion เดอะ บลัด นะครับ เป็นเกรดสามมี Accel ยืน หนึ่งหมื่นสองพัน Active Vanguard Once per turn counter blast หนึ่งนำการ์ดหนึ่งใบจากมือยัด soul จนจบ turn ตัวมันจะบวก ห้าพัน บวก drive เท่ากับตีสาม drive แล้วก็ เมื่อเมื่อมันโจมตีอ่ะมันจะโจมตีแถวหน้าคู่แข่งทั้งหมดนะครับ ก็จะเหมือนกับเวอร์มิลเลียนเก่า อ่า แล้วก็ถ้าการ์ดที่ยัดเข้า soul เป็น dragonic kaiser vermillion เฉยๆ ตัวมันจะบวกหมื่นแล้วก็บวกอีกหนึ่ง cri เท่ากับว่ามันจะบวกหมื่นห้าหนึ่ง drive แล้วก็หนึ่ง cri นั่นเองนะครับ อีก skill หนึ่ง Active Vanguard Soul Blast เกรด Soul Blast การ์ดที่ติดชื่อไคเซอร์หนึ่งใบ ตัวมันจะบวกหนึ่ง drive แล้วก็เมื่อจบ turn เจ็บหนึ่ง dam <laughs> มันมัน aggressive มันสามารถตี อ่าสี่ drive แต่ว่าจบ turn เจ็บ dam ได้ ก็ เป็นตัวที่เก่งไหมอันจริงๆ คือถ้าคุณคิดว่าคุณ check drive อ่ะเกิดมาเพื่อ check drive ถ้าคุณ check drive เก่งอย่างเงี้ยไอเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยคือเป็น deck สำหรับคุณแน่นอน แต่ว่าถ้าคุณเป็นดวงกุดเหมือนคุณพ่อนี่ก็ตามนั้นนะฮะ deck นี้จำเป็นต้องใส่นารุไอ dragonic kaiser vermillion เต็มสี่นะครับ เพราะว่า เอามาให้เดอะ บลัดยัด soul นั่นเองเนาะต่อหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel Active Vanguard Once per turn Counter Blast สองตัวมันจะบวกห้าพันบวกคิ แล้วก็ถ้าคู่แข่งเป็นถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหน้าสองใบหรือมากกว่า ตัวมันจะแทนที่จะบวก cri จะตีกวาดแทนเพราะฉะนั้นไอเนี่ย มันไม่เก่ง มันเอามาแค่กด skill blast หนึ่งยัดให้เดอะ บลัดให้มันเป็นเข้าไปใน soul แล้วก็จะ soul blast ทิ้งที่หลังก็ได้หรือหรือว่าจะเก็บไว้เล่นก่อนก็แล้วแต่ ซึ่งถ้า ต้นเกมแนะนำว่าให้ soul blast ทิ้งแล้วบวก drive ไปเลยเพื่อไหลตายได้ เกรดสามก็ใส่ไว้สิบใบนะครับ อีกสองใบจะใช้เป็นเจ้านี่ เป็น Blood Arrow Dragon หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่มี Accel นะครับ Continue ในช่อง rear ใน turn เรา ถ้ามันอยู่ในช่อง Accel บวก ห้าพัน เป็นตี สิบเจ็ด แต่ skill ที่เด็ดดวงของมันคือ skill ล่างนั่นเอง Continue rear guard เมื่อมันโจมตีคู่แข่ง skill auto ไม่เกิด ไม่สามารถใช้ พี จี ได้ เพราะฉะนั้นไอเนี่ย มันจะเป็นตัวแบก cri ให้เดอะบลัดไปอยู่บนช่อง Accel อะไรแล้วให้เดอะบลัดตีสี่ได cri พลังลงไอ้นี่ให้หมด เท่านั้นเท่าทางเดียวเลย แค่นี้เล่นอยู่แค่นี้ และไอ้นี่ตีมันออกสาม cri สี่ cri ก็แล้วแต่มันจะตีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่มันห้าม พี จี ฝั่งตรงข้ามก็คือการ์ดไอ้นี่อย่างเดียวก็มือแตกแล้ว ไม่ก็ไหลตายได้เลย ถ้ามันมีอยู่ท่าเดียวแค่นี้ ก็เกรดสามจะใส่อยู่สิบใบนะครับ เกรดสองใบแรกคุณพ่อใช้เป็นเจ้านี่เอามา ข้อดีของมันคือเอามาเพิ่ม Accel ให้เราแล้วก็เอามาแก้กรรมได้นั่นเอง เป็น Spark Spark Arrow Dragon ก็เป็นตัวที่มากับพร้อมกับไอเวอร์มิลเลียนนั่นแหละ อืมเดอะบลัดอะ เก้าพันชิวพันนะครับ Continue ช่อง rear guard ถ้า Vanguard เราติดไคเซอร์ soul blast หนึ่งใบท้ายตัวมันหาการ์ดที่ติดไคเซอร์หนึ่งใบจากกองมา superior ride ถ้า stand แล้วก็จนจบ turn ถ้าการ์ดคู่แข่งถูก retire จะเอาไปบายแทน ก็ retire บายเนี่ยไม่เท่าไหร่เป็นแค่ทางเลือกเป็นแค่ของเสริม แต่ว่าที่จริงๆของมันแล้วคือมันเอามาแก้กรรมเผื่อแบบคุณหลุดหลุดจากเดอะบลัดไปเป็นเวอร์มิเลียนเก่าเนี่ยคุณซวยมากเลยนะ คุณก็เอาไอเนี่ยตายไปแล้วหาเดอะบลัดมาทับเวอร์มิเลียนเท่านั้นเอง แล้วก็ blast หนึ่งยัด soul แล้วก็ถอดไอเวอร์มิเลียนเก่าออกบวก drive ไปก็จบนะครับ ใส่ไว้เต็มสี่เนาะกัน bug เนาะเกรดสองที่เหลือมันใส่ของแบบของพวกไอของพวกไอ้นี่มาก่อนนะเพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นใช้อะเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใส่พวกนี้มาแทนนะครับ ก็จะใส่เป็นโอโจ โอโจดีตรงที่มันมันบวกมันบวก wave ได้ ก็ติดไว้ก่อนนะฮะ เก้าพันชิวพัน auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งเอาแถวหน้าหนึ่งใบคู่แข่งไปบาย แล้วก็สามารถลากตูดขึ้นมาได้ ก็เอาโอโจลงมา blast หนึ่งเอาไปบายแล้วลากตูดเวอร์มิเลียนตีกวาดอีกทีหนึ่งทำให้มันเล่นได้ง่ายทำให้บอร์ดเขาหายหมดได้ อีก skill หนึ่งเมื่ออ่า auto rear เหมือนกัน once per turn นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ Vanguard เราโจมตี blast หนึ่งลุกนะครับ ก็ใช้ง่ายแต่ว่าก็เปลือง blast พอสมควรเนาะอีกสองใบคุณพ่อใช้เป็นเจ้านี่ซุยตันถ้าไม่มีถ้าอยากใส่ซุยตันเยอะก็ไปลดโอโจลงตามแล้วแต่เลยแล้วแต่ weight เลยว่าจะเอาไหนเพิ่มอันไหนลด เกรดสองใส่อยู่สิบใบนะครับ ก็ซุยตันเนาะแปดพันชูห้าพัน auto rear เมื่อเล่นกับคู่แข่งถูกบายใน turn เรา unit นี้แล้วก็ไอ้เจ้ากันเล็ดดากอนจะในช่อง van หรือช่อง rear จะบวก ห้าพัน ต่อใบ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันเล่นคู่กับเดอะ บลัด เดอะ บลัดถ้ากด skill ของไอเดอะ บลัดกับไอตัวเกรดสองเนี่ย เวลามันตีกวาดมันจะไปบายหมด เท่ากับว่าถ้าเจอ Accel เราจะไอเนี่ยจะได้บวก ห้าพัน แบบมหาศาลเลย แต่ถ้าเจอ Force ก็อาจจะบวกแค่หมื่นหนึ่งก็ถือว่าโอเคจบ turn ยัด soul ได้ ก็เป็นตัวเอามาเล่น combo คู่กันเฉยๆ อีก skill หนึ่งเมื่อจบ turn เนาะไม่ใช่เมื่อจบการต่อสู้โจมตี van คู่แข่งไม่มี rear แถวหน้ายัด soul จั่ว ซึ่งถ้าคุณมี promo เจ้านี่ ที่เป็น promo ล่าสุดนะฮะ ก็ใช้ไอ้นี่ไปเลยก็ได้สี่ใบ ใส่แทนไอ้เนี่ยไปเลย แล้วก็ลดโอโจลงก็ได้นะครับ เป็นเป็น promo ล่าสุดที่เพิ่งออกในงานแข่งล่าสุดกันในแข่ง Discord อ่ะ ก็แนะนำว่าไปหามาสำหรับคนที่อยากเล่นนารุพรีเมียมกับนารุธรรมดาเนาะเกรดหนึ่งใช้เป็นใบใหม่นะครับ Thunder Wallet Dragon แปดพันชูหมื่น auto van rear เมื่อลงสนามเปิด deck ห้าใบ แสดงการ์ดที่ติดไคเซอร์เวอร์มิลเลียนหรือว่าอ่า Sparking Arrow จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบแล้วเอาขึ้นมือ ถ้าเอาขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบโดยก็เปิดห้าหาเวอร์มิลเลียนร่างแรก หรือหาไอ้เกรดสองเนี่ย เกรดสอง Superior Light เนี่ย ใครก็ได้ อีก skill หนึ่ง auto auto rear เมื่อ rear guard คู่แข่ง เอ้ยเมื่อเมื่อ vanguard เราโจมตีฮิตมันจะบวก ห้าพัน ก็เอามาเล่นกับเดอะบลัดเหมือนเดิม เพราะว่ามันกวาดแถวหน้า ถ้าเกิดว่ามันจะตีฮิตอย่างน้อยละสามตัว ก็บวกไปหมื่นห้าเอามายืนข้าง ต่อตูดให้ไอ้มังกรห้าม พี จี ก็ได้ แล้วก็ deck เนี้ยค่อนข้างแปลกตรงที่ใส่ของใหม่เปิดห้าหาสามแล้ว ก็ยังใส่เปิดห้าหาสามเต็มอีก เพราะว่า deck นี้ยังไงก็ต้องการเกรดสามขึ้นมือเยอะๆก็ใส่เปิดห้าหาสามเต็มสี่นะครับ เมื่อลงช่อง van rear จากมือเปิด deck ห้าใบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าหยิบทิ้งมือหนึ่งใบโดยที่เหลือก็กองสับ อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง rear guard ถ้าใน turn นี้มีการ์ดถูกบายบวก ห้าพัน ตอนนี้ยังไม่มีของในบล็อกใหม่ เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะใส่ฟีนิกซ์ไว้ก่อนเสียสองอ่ะสามใบนะครับ ถ้ามีของในบล็อกใหม่มาแล้ว เอาฟีนิกซ์ออกไปใส่ไปใส่ promo กับของใหม่แทน พวกเกรดสองกับเกรดหนึ่งก็ใส่ฟีนิกซ์ไปก่อน อยู่ใน drop zone เห็นบาย โดดลง rear บวกสามพันแล้วก็อีกสองใบคุณพ่อใช้เป็นไอเนี่ย เอามากันกัน พี จี เพราะว่า deck เนี้ยอย่างที่บอกมันเป็น deck ลักไก่ในการที่ตีแล้วห้าม พี จี เพราะว่ามันสามารถตีสี่ไดห้าไดแล้วมันแบก trigger ได้อย่างเงี้ย แล้วห้าม พี จี ด้วยมันค่อนข้างจะน่ากลัว ก็เลยเอาไอ้นี่มาแทนเนาะ เป็นไคบันเจ็ดพันชูหมื่น auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เราโจมตี เลือก rear หนึ่งใบ ตัวนั้นบวกสามพันแล้วก็เมื่อตัวนั้นโจมตีห้าม พี จี ห้ามพิทักษ์นะคิดเซนเนลก็ไม่ได้นะครับ อ่า trigger ใช้เป็น draw พี จี สี่นะครับ แล้วก็ใส่เป็น draw ธรรมดาหนึ่งใบ ถ้าก็ใส่ draw ห้า แล้วก็ cri เจ็ดใบ เอามาจริงๆจะใส่ cri แปดนะ แต่ว่ามือมันน้อยน้อยเนาะ อันจริงๆมือไม่น้อยหรอก แต่ว่าอยากได้มือเพิ่มด้วย ก็เลยจัดเป็นอย่างนี้เนาะ อาจจะใส่เป็น cri แปดเลยก็ได้นะ แล้วก็ฮิวสี่นะครับ ก็ อย่างที่บอก deck นี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรยาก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 อะไรนะนัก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 เออโอ้ยแบบนี้เป็นไรตะตะกักโอเค อ่ะ วิธีเล่น deck นี้ก็ Perfect Life ของมันก็มี สองตัวเนาะ เพราะว่าเราต้องการหาเกรดสามกับเกรด กับเกรดหนึ่งเอ้ย เกรดสามทั้งสองตัว ใช้เป็นใครก็ได้ อันนี้ก็สามารถหาสองกับหาสามอันนี้หาได้แต่สามอย่างเดียว ก็แล้วแต่ แล้วก็ถ้าหาเจอก็ทิ้งใครไปแน่นอนนะฮะ ทิ้งนก เหลือนกไปกาดก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็ขึ้นสองขึ้นสองก็ไม่ได้ fix เนาะเอาจริงๆขึ้นเป็นใครก็ได้ขึ้นเป็นไอ้นี่ก็ได้ หรือจะขึ้นเป็นใครก็ได้ให้มันให้มันได้ขึ้นเถอะ เพราะว่าไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ขึ้นได้หมด อ่ะ ขึ้นสามในกรณีที่คุณพ่อบอกว่าคุณมือ bug โดยการขึ้นเป็นไอ้นี่ <laughs> อีมันจะได้ give Accel to จั่วนะครับ แล้วก็ลงอย่างที่เห็นนะ ลงไอ้เจ้า promo ใบใหม่เนี่ย อ่ะ ลงมา retire ตัวมันครับ van ติดไคเซอร์ หาไคเซอร์จากกองหนึ่งใบมา ride ride เป็นเดอะ บลัด Imaginary Gift Accel แล้วก็จนจบ turn อ่า rear guard ที่ถูก retire จะไปบายแทน แล้วกด skill van ครับ blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด ถ้าเอายัดติดไคเซอร์ก็จะได้กด skill ก็ถ้ามือคุณมีสักตัวหนึ่งที่ติดไคเซอร์ก็ยัดเข้าไปได้ มันจะได้บวกหนึ่งหมื่นห้าบวกคีบวกไดนะฮะ อ่ะสมมติก็มีก็มีก็ยัดไป แล้วกด skill ต่อเลยก็จะ soul blast หนึ่งครับ บวกอีกหนึ่งได ถ้าเกิดว่ามันจะตีอยู่ที่สองหมื่นเจ็ด สองคีสี่ได ที่เหลือคุณก็อย่างที่บอกนะ ไปไล่ให้มันครบถ้วนกระบวนความ deck นี้มันก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็ลากมือมาตี เหตุผลอย่างเงี้ยถึงต้องใส่ draw trigger เพิ่มไง อาจจะลากเป็นเจ้านี่กับ ถ้ามือน้อยๆ ถ้าแบบมือน้อยมากจริงๆ ก็อาจจะเป็น สองตัวนี้ ในกรณีที่คู่แข่งมี rear แถวหน้าให้เราก็ไอ้นี่ก็จะเหมาะหน่อย ถ้าคู่แข่งไม่มี rear แถวหน้า คุณพ่อก็แนะนำว่าถ้ามีบัตเหลือ ก็อาจจะเอาเป็น เจ้านี่ก็ได้ แค่นี้อาจจะบุกแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าความจริงสมควรจะบุกมากกว่านี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้านี่ เอามาอาจจะมีอีก wave หนึ่งอยู่ตรงนี้ ง่ายๆสัก wave หนึ่งอาจจะเป็นสักเออ เอออ่ะอาจจะเป็นสักเจ้านี่ก็ได้ เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยว ตี hit แล้วมี skill อ่ะ โดดลงมาจากตี hit van เมื่อกี้ แล้วคุณก็ไล่ไล่หวดได้เลย van ตีก่อนเลยก็ได้อ่ะไม่ได้สิไอ้นี่ตีก่อนถ้าบัตเหลือ ถ้ามีบัตเหลือหนึ่งบัตคุณก็ไอ้นี่ตีก่อน แล้วก็ van วิ่ง แวนวิ่ง สี่ได สองหมื่นเจ็ด สี่ไดสองคลิ ตีเสร็จไอ้นี่จิ้ม จิ้มไอ้นี่ไปก็ได้ บวกสามพัน แล้วก็ อ่า ห้าม พี จี skill counter blast หนึ่งลุก อาจจะได้ trigger ก็ลงไอ้ข้างนี้ให้หมดเลย อันนี้จริงๆคือควรลงข้างนี้ให้หมด ไอ้เนี่ยจะจิ้มให้นี่ก็ได้ แล้วก็ให้นี่หมดเลย แล้วก็ blast หนึ่งลุกเผื่อเขาไม่ตก trigger ก็ลุกขึ้นมา ตีสิบสี่อีกรอบหนึ่งได้ และไอ้เนี่ยก็ตีโคตรแรงมหาศาล แค่เนี้ย combo มันมีอยู่แค่นี้ที่เหลือคือเป็น optional ทั้งหมดเลย ถ้าไอ้นี่ไม่ขึ้น คุณอาจจะเลือกไอ้เนี่ยมาจิ้มใครไอ้นี่ก็ได้ บวกสามพันแล้วก็ห้ามห้าม พี จี หรือ แล้วก็อาจจะ อ่ะโดด สมมุติแบบตี hit แล้ว bye bye อย่างเงี้ย ดีทายแล้ว bye bye ก็ไปโดดมาบวกสามพันแค่เนี้ยคุณว่าไอ้นี่ตีต่อ แบก trigger ห้าม พี จี จากไอ้นี่เหมือนเดิม มันก็เล่นอยู่แค่เนี้ย เพราะว่ามันเป็น เอาจริงๆคือท่ามันมีน้อยมากเลยตอนเนี้ย เพราะว่าของมัน มันไม่มีของที่แบบซับซับมันโดยตรงนอกจากไอ้เกรดสองกับเกรดหนึ่งที่ออกมาใหม่เนี่ยที่เป็นของ ซับมันโดยตรงเลย ที่เหลือคือแบบ ไม่มีของซับตรงๆมาเลยมีแต่ของซับเวอร์มิลเลียนของซับกันเล็ตอะไรพวกนี้ก็เอามาติดใส่ไว้เฉยๆก่อนนั่นเองนะฮะ ก็ น่าจะไม่งงเนาะกับไอ้ เดอะ บลัด เนี่ย มันเล่นค่อนข้างจะง่ายแล้วเพราะว่า ข้อแรกที่สำคัญคือคือถ้าคุณมีเส้นห้าแล้วคุณกด skill soul blast เวอร์มิลเลียนเนี่ย จบ turn คุณจะหก dam ตายนะไม่ใช่ว่าขึ้นเส้นห้าแล้วจบ turn ไม่ตายนะ จบ turn ก็ตายนะ ก็เลยแบบถึงบอกว่า มันมีมมีมเนาะ มันคือแบบถ้าคุณคิดว่าคุณไรเก่งอะเอาเลยนิกนี้เป็นของคุณนะ แต่ว่า ถ้าดวงกับคุณพ่อนี่ก็เออปวดหัวนะฮะ ก็ ประมาณนี้กับ เดอะ บลัด มันเล่นได้อยู่แค่นี้คลิปมันไวอยู่แล้วอะเพราะว่ามันไม่มีท่าท่าอื่นคือแบบไม่มีเลยอะทุกอย่างหวังพึ่งไดคิแล้วให้ตัวห้าม พี จี แบกแค่นี้เลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ กับนารุเนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้ว สัปดาห์นี้น่าจะได้ดู deck profile โกกันเร็วหน่อยว่าคุณพ่อน่าจะ น่าจะได้มา ได้ได้แยก clan มาก่อนเนาะก็น่าจะได้ลองอะไรก่อนเนาะก็ ถ้าได้ดูเร็วก็นั่นแหละนะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ